เอาละครับกลับมาสู่ part สามกันแล้ว part สามตกใจไก่กันพวกนี้ไอ้ part สามเลย
เมื่อกี้กูเห็นไก่ไล่แมว
ไอ้พวกนี้กลัวไก่กันมา part สาม
กูเห็นไก่ไล่แมวมันต้องมีแมวไล่ไก่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
อันนี้แม่งไก่ไล่แมว
โอเคทุกคนเราจะไปพิสูจน์กันจริงๆนะว่าพวกเขาเห็นกันจริงไหมผมไม่เห็นนะผมเห็นแค่คนถือใส่กระใน Free Fire เดียว
ไอ้เหี้ยแม่งไก่ไล่แมว
ห้ามหนีนะทุกคน
มาแล้ว
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นอะไรเลยอะ
ว่าพี่ป่ะ
มันทิ้งขวดไหนทำไมโยนขวดเล่นเนาะ
เนี่ย
โอเคครับทุกท่าน ไหนอะไหนสิ่งที่ทุกคนเห็น
กินมะม่วง
อย่า อย่านะเพื่อน วิญญาณเขาอาจหวงมะม่วงต้นนี้ก็ได้นะ
ใครปลูก ดูอุ้ยเหี้ยลูกแมวสามตัว
ลูกแมวสามตัวจับ
น่ารักจังเลยอ่ะดูดิ
จับต้มได้ไหม เฮ้ยทุกคนไหนอะผีที่พวกเองเห็นนะ วันนี้จะมาพิสูจน์กันเนี่ย
ก็มันอยู่ในกระจกอะ
ไหนอะ ไปยัง
มันไปแล้ว
โอ้แสดงว่าเห็นเครื่องแต่ part สองถ้างั้นจะไปพิสูจน์ที่ตรงนู้นก่อนนะเพื่อนตรงเหล็กตรงเหล็กตรงนั้นอะ
ที่ตรงบน
ตรงเหล็กนั่นอะเราจะไปที่เหล็ก
หนูเห็นภาพภาพไปอย่างเงี้ย
เฮ้ยทุกคน ตากล้องจะด่าแล้วนะ
ปลาแมวเล่นยาไปเลยก็ปลาแมวเล่น
น่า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 เราจะไปพิสูจน์กันตรงนู้นกัน
ปลาเนี้ย เขาจะปลานี้ขึ้นไป
เฮ้ยอย่า ธันวา เราจะไม่ทำให้ทุกคนตกตื่นใจกัน ใจกัน ตื่นตระหนกกับสิ อย่า เมื่อกี้ได้ยินเสียงอะไรกุ๊กกุ๊ก อยู่อะ
อะไรเสียงอะไร
มัน เหมือนตัวอะไรกรีดร้องอยู่ ไอ้ธันวาทำมันเนี้ย
อ๋อเนี่ย
ธันวาหยุดทำออกมา ว่าแล้วเสียงหมานี่ไหวอะ หมาร้อง หมา ก็ไฟฉายไม่ช่วยอะไรเลย
ใครวะไอ้แตม
ลูกเด้ง
ไอ้แตมลูกเด้งมัน
เองไปหยิบเองนะแล้วไม่ช่วยหรอก
ทำมันเถอะ
เฮ้ย ครั้งนี้ถ้าเราจะร้อยมันมีเสียงอีกนะ
เรากว่าจะไม่เสียงอ่ะ
เออ เอาจริงๆน่าจะรอ
เฮ้ยได้ยินนะเฮ้ย
ได้
ไม่ต้องบอกอะไรไม่ต้องบอกแบบว่าไม่ต้องบอกแบบ พูดเองอย่าไปตรงนู้นโอเคนะ
เออ โอ้เมื่อกี้ฝนตกอะ ไอ้ธันวาไม่ต้อง ตัวเห็นตัวเห็นก้อนหินกันดิ มาแล้วลูกเจคิดโกโกมาที่หนูอยากได้มีมโกโกมา อย่าโยนอะไรขึ้นไปดิ
โอ้ยเยี่ยวโอ้ย
ไปเยี่ยวดิไปเยี่ยวดิ ครับขอฉี่หน่อยครับครับขอฉี่หน่อย
ครับขอกินครับ ครับครับ
ขอสารขอเจ้าเขาก่อนเพื่อนเพราะเราไม่ค่อยได้มาแถวนี้บ่อยนะ อ่า
เชื่ออะไรวะบอกบอล อะไร
กูเห็นก้อนหิน
แค่ประมาณแสนหนึ่ง
เฮ้ย ทุกคนห้ามยุ่ง
ไหนนะคุณสะบัดแขนเนี่ยก้อนหินนะ อ้าว เฮ้ยมีฝนลงไหม
ฝนลงแม่ได้หน้าจอเปื้อน
เราไม่แก้แล้ว
เฮ้ยหน้าจอเปื้อนหน้าจอเปียกน้ำหน้าจอเปียก เฮ้ยคุณกล้องกล้องปอนด้วยเอาตอนกล้องปอนไปด้วยเอามาเดี๋ยวแป๊บนึงไปตั้งหลักในบ้านก่อนฝนตก
เต้
ไปตั้งหลักในบ้านก่อนหน้าจอจะพัง เดี๋ยวมันไม่เครื่องช็อตอีกเดี๋ยวแม่งเครื่องช็อต ห้องช่องเพิ่งเปิดได้เดี๋ยวเครื่องช็อตอีกเดี๋ยวทุกคนครับหยุดหยุดที่หน้าจ้องตัวนี้ไปก่อนนะจ้องเขียวๆนี่ก่อนปากปอนเองต้องถ่ายด้วย มาถ่ายด้วย
โอ้ย
ไปธันวาไปเอาเครื่องธันวามาด้วยเราไปเอาด้วย ไม่มีคนอยู่ไหมในบ้านธันวา
นั่นน่ะ
เฮ้ยไปเอาธันวาเองไปเอาโทรศัพท์เลยไปเอาโทรศัพท์มาเลยเราจะไปถ่ายกัน
หนังต่ออยู่ ไอ้ต่อ
เออ
ไอ้ต่อมึงถามได้นู่นน่ะ
โอ้ชนเตะก้อนหิน
ไอ้ต่อถาม เฮ้ยทำไมบ้านนี้มีใครอยู่ไหมเนี่ยนู่นน่ะนู่นน่ะ
ใช่อันนี้ของหนูนี่หว่า
นู่นน่ะ นู่นน่ะนั่งอยู่นู่นน่ะ มันเป็นรูปกางเกง
โอเคบางบ้านถ่ายด้วยนะ โอเคธันวาอย่าลืมถ่ายด้วยถ่ายด้วยธันวาถ่ายด้วยนะ
ขอไปขึ้นถือกล้อง
มีตากล้องสามคนอะ
กูอยากถือกล้อง ให้เจ้าของให้เจ้าของโทรศัพท์ถ่าย
กูไม่ กูไม่กูไม่กูไม่อนุญาตให้ใครถือกล้องกูเด็ดขาด
เออ น่ากดกล้องนะ
ธันวาเป็น ฉันเป็นผมเป็นเจ้าของช่อง XD op นะครับ XD op ผมเป็นเจ้าของช่อง XD op
แป๊บนึงเขาขอลงไฟก่อนนะใครเลยตอนนี้
ไม่มี หนึ่งสองกล้องถ่ายอยู่นะครับตอนนี้
ทำวิดีโอ
รออยู่เนี่ย สามกล้องกำลังเตรียมตัวถ่ายกล้องกล้องนี้ถ่ายอยู่ตลอด กล้องกล้องผมอัดได้ห้านาทีแล้ว
นี่ไงวิดีโอนี่ไง
อะไรวะ
กดวิดีโอ
กดถ่ายเลยถ่ายเลย กล้องกล้องธันวาถ่ายได้เลยโอ้ยฝนตกเว้ยโทรศัพท์กูจะรวนเอาเนี่ยหน้าจอไม่แตกหรอก
ไปถ่ายตรงไหน
เพิ่งซื้อมาใหม่เองเนี่ย
ตรงไหน
โอ้ยหลบแล้วฝนมาฝน
ดีนะกูอยู่ลม
เอ้ยถ้างั้นมาล่าอย่างนี้กันเพื่อน
มันไม่มีหรอก
มันจะมีได้ไง ถ้าฝนเรา เราติดฝนยี่นี่นะเพื่อน
จะให้
โอ้ยถ่ายดิ
อยากดูอ่ะ
กดถ่ายดิกดถ่ายสิ แล้วปกป้องกล้องนี้ไว้นะ เพื่อนฉันเป็นกล้องหลักโอเคไหม ส่วนเพื่อนเป็นกล้องพวกเองก็เป็นกล้องหลักใครจะเป็นกล้องรอง
รู้
ไม่นายไม่มีโทรศัพท์ น้องป้อนเองอยากเป็นกล้องเองจะเป็นกล้องอะไรกล้องรองหรือกล้องหลัก
ก็
กล้องรองโอเคแต่กล้องรองจะมีเหมือนกล้องหลักเลยแต่แค่เองต้องลงคลิปในช่องเองเหมือนกัน ส่วนเองเป็นช่องรองตัวเป็นช่องหลักโอเคไหม โอเคไหม
มัน
เฮ้ยทุกคนตัวเป็นช่องหลักเด้อ ใครเป็นช่องรองมีช่องรองสองช่องใช่ไหม
ผมก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วผมก็ ตรงนี้กัน เริ่มใช้ แล้วผมก็ใช้ความช้าไป
ขี่ตรงนี้
เพื่อที่จะรอ
เร็ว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 เฮ้ยฝนหยุดแล้วฝนหยุดแล้วฝนแผ่วลงแล้วฝนเบาแล้ว
แล้วตอนนี้มาก็ยังไม่
เฮ้ยมังกร ถ้างั้นขโมยตังค์ใครดีกว่าสิบห้าบาทเนี่ย ตาแล้วลูกเจอ งานที่หนูอยากได้ โคตรแม่น เฮ้ยแม่งโคตรแม่นเลย
ไอ้ตุ้
กินกินเหรียญนี่กินเหรียญนี่ ไปทุกคน ไป
พี่หนูอยากเอารู้ไหมกูจะพูดตู่ไหน
เฮ้ยทันมาเร็วลูกมาถ่ายคลิป มีสามกล้องเนี่ย อ้าวคนที่ออกออกกล้องแปลว่าคนนั้นเป็นคนหลักเลยนะแต่ตัวเป็นเจ้าของช่อง
ถ่ายยังไงอ่ะ ถ่ายยังไงอ่ะ
เจ้าของ ก็กดกดตัวสีแดงดิ
ทำไมไม่มีโทรศัพท์
กดค้างไม่ต้องกดค้าง
อ๋อ
เนี่ยถ่ายแล้วเนี่ยไปกัน ไป
ไป
ฝนฝนเบาๆระวังโทรศัพท์ด้วยเอาอะไรมาบังโทรศัพท์หัวโทรศัพท์ไว้
ไม่น่าไปเลย
ไม่น่าไปเลย
น่าจะไปไหน
เฮ้ยหากันล่มไปด้วยหาล่มไปด้วย
ใครจะถือปืน
ไม่เอ้ยเพื่อนหาเสื้อกันหา
อย่าเอาของหนูไปนะ
มีเสื้อกันฝนไหม เฮ้ยคนหาหาล่มก่อนหาล่ม
เอารู้แล้วเอาถุง
หาล่มดิ เฮ้ยเนี่ยเนี่ยโทรศัพท์ฉันมีเนี่ยอยู่ หมายถึงปกป้องโทรศัพท์
ใช้อันนี้เลยนะ
ปกป้องโทรศัพท์เพื่อนไม่ใช่ปกป้องนั้น หัวเราไม่เป็นไรอยู่แล้วแต่
อุ้ยเฮ้ยมันเป็นไปได้ไงอ่ะ
หัวเองจะติดอากาศ
เนี่ย
นะ หัวเองจะติดอากาศเพราะว่ากล้องเองไม่ดีไง ถ้าเองมันจะไม่โฟกัสหัวเองติดพอเองติดอากาศมากเกินไปในหัวเองเลยเองก็จะรู้สึกเมาๆหน่อย มากัน
หยุดแล้ว
ระวังตัวเองเห็นฝนซาๆนี่เบาๆอยู่ก็เหี้ยแล้ว
เรากำลัง
ไม่ตัวมีที่ป้องกันกล้องอยู่ โคตรโคตรดีอ่ะของโคตรโอพีอ่ะ
บอกมันมันจะ
ธันวาเอ้ยของธันวามันอยู่ข้างล่างหมดเลยมันมันไม่มีอะไรอยู่ข้างบนเลยมันมันอยู่ได้ข้างนอกอ่ะโทรศัพท์มันอ่ะ
เนี่ยดูมัน ให้ไปดูเร็วเร็ว
โอเคครับ
เร็ว เร็ว
หื
มันมากับนี่ ด้วย
โอ้โหของเองก็ไม่มีอะไรอยู่ข้างบนเลยเองเองโดนน้ำได้ตลอด
เนี่ยก็เนี่ยถ่ายไง
ไม่เนี่ยของตูมันมีแค่เนี้ยมันมีรูนี่อยู่ข้างบนของเองไม่มีอะไรอยู่ข้างบนเลยกูมีรูรูสิฮะ
ถ่ายไปเนี่ย ถ่าย
โอเคกันไปกัน
ตอนนี้นะครับเรากำลังไปบ้านหลังที่เราเจอผี
ใช่ครับตอนนี้กล้องอ๋อใครเตะขวดวะ
มันไม่มีอะไรเลยเพราะ ตอนนั้นคลิปคลิปที่สองผมไปดู
พวกเราเจอผีกันครับ แต่ตะกล้องคนตะกล้องกล้องหลักไม่เจอครับ กล้องหลักก็คือกล้องที่คุณกำลังมองเห็นอยู่
อุ้ย
ตอนกล้องผมก็คือกล้องผมนั่นแหละ หลอนปะล่ะ
ต้องหล่นน่ะ
เฮ้ยเพื่อนระวังโดนแตนต่อยหรือต่อต่อยเนี่ย ตัวอะไรสักอย่างต่อยอ่ะ
เอ็ม
เดี๋ยวผมต่อยเลย
เอ็มมันจอมันแกล้งยกมันแกล้งเหยียบแตก โอ้ครับ นี่นะครับเรากำลังไป
อืม
บ้านล้างไม่ล้างหรอก
ไม่ล้างหรอกครับ ข้างในหรูมาก เดี๋ยวไปส่องกันเลยไหมล่ะ
ข้างในหรูมากแต่มันจะมีรอยนะมันมีวิญญาณอยู่ข้างในนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันเข้าไปยังไง
อะไรหลอนๆอยู่ข้างใน
ทะลุเข้าไปหรือเปล่า น่าจะทะลุเข้าไป
โอเคครับทุกท่าน ตอนนี้กล้องจะมองอะไรไม่เห็นเลย ตอนนี้กล้องจะแทบมองอะไรไม่เห็นเลยครับ เพราะตอนนี้ต้องปกป้องกล้อง โอเคครับ ตอนนี้ผมจะขับเข้าไปในบ้านก่อนนะ ในบ้านที่เรามามาตั้งทีมงานของเรานะครับ บ้านของทีมงานนั่นเอง บ้านของทีมงาน บ้านของทีมงานครับ ตอนนี้กล้องไม่สามารถมองเห็นอะไรได้เลยแต่กล้องมองไม่เห็นเลยใช่ไหมล่ะ
เกิดเหตุตายอ่ะ
เรา Free Fire ตอนกลางคืนเพื่อน Free Fire ออกตอนกลางคืน ถ้าอยาก Free Fire ก็ต้องเป็น part พิเศษ part พิเศษ ฮะ
เฮ้ยทำไมมันเป็นอะไรเนี่ย
กล้องเองไม่โฟกัสแล้ว
บอลูโจ
เนี่ยของตัวยัง
ลูโจ เดี๋ยวมันเป็นโอ้ก็ว่า
เนี่ยดูของตัวมันยังไม่โฟกัสแล้วเหมือนกันอ้าว เฮ้ยเพื่อนขอขอ โอเคไปกันทุกคน
แต่
เราจะมีที่เรายังไม่สำรวจอยู่กี่ที่นะ ก็ที่เรายังไม่ได้ไปมีที่ไหนบ้าง
เลื่อนเลยข้างเดียว
เฮ้ยมันมีที่ไหนบ้างที่เรายังไม่ได้ไปสำรวจอะ กล้องเริ่มเบลอแล้วอะ
ไม่ได้ มันจะไปมันก็ไปแล้วเถอะกูไม่ไป ก็ไป
กล้องเบลอเบลออะอ๋อหายเบลอแล้ว
มาเร็วจ้าทำไมมันเป็นฝนตกแดดออก
ไปกัน เฮ้ยฝนตกแดดออกนกกระจอกบินเข้าหาง
นี่ไง
เฮ้ยหยุด หยุดถ่ายได้แล้ว part นี้จบแล้วครับ ขอจบเพียงเท่านี้ part หน้าเจอกันกับ
มึงได้
กับเจอผี part สี่นะครับ อะไรแปลกๆวะเมื่อกี้